ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในวันนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ทำไมจึงต้องใช้คำว่ากลับมากลับมา คือมีผู้สงสัยว่า ทำไมต้องใช้คำว่ากลับมา กับสิ่งที่เรียกว่า ศีลธรรม และปรมัตถธรรม ข้อนี้หมายความว่า มันเคยมีความเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วได้เสื่อมหายไป ตามความ เจริญแผนใหม่ ของโลก ที่ค่อยๆเกิดขึ้นทวีขึ้น ศีลธรรมปรมัตถธรรมหายไป มีสิ่งอื่นมาแทนซึ่งไม่ใช่ศีลธรรม หรือปรมัตถธรรม นั่นเอง นิสัยจิตใจ ของประชาชนพลเมือง ก็เปลี่ยนไปตาม ผลก็เกิดขึ้น อย่างที่เรียกว่าตรงกันข้าม จนกระทั่ง น่าเศร้าน่าเวทนาน่าสงสาร เป็นที่สุด อาตมาจะขอยกอย่างขอยกตัวอย่างด้วยเรื่องสามัญ ธรรมดาธรรมดา ที่มีอยู่กับประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นเครื่องเปรียบเทียบกันว่า ประชาชนในยุคหนึ่ง ที่ประกอบไปด้วยศีลธรรมนั้นเป็นอย่างไร ครั้นมาถึงยุคที่ไม่ประกอบด้วยศีลธรรมนี้เป็นอย่างไร ยกตัวอย่างด้วยสิ่งที่มีอยู่จริง ถ้าเป็นสมัยก่อน เมื่อเมื่อมีอุบัติเหตุมีรถยนต์มาคว่ำคนเจ็บและตาย คนก็มารุมกันช่วยช่วยอย่างเต็มที่ช่วยอย่างทุกทาง หาน้ำให้กินหายาให้กินประคบประงมรักษาพยาบาลไปส่งโรงพยาบาล นี่เรียกว่าช่วยกันเต็มที่ แต่พอมาถึงสมัยที่ศีลธรรมหายไปแล้วนี่ ไม่เป็นอย่างนั้น คือช่วยกันเต็มที่เหมือนกันแต่ช่วยเก็บของเกลี้ยงเลย บางทีจะเหลือไว้ให้แต่ว่ากางเกงตัวสุดท้าย นี่ต่างกันอย่างนี้ หรือว่าคนไม่มีญาติมาจากที่ไกล มาตายอยู่ที่ศาลาท่าน้ำ ประชาชนยุคนั้นก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ช่วยกันอย่างเต็มที่ ช่วยงานศพช่วยจัดงานศพทำเป็นอย่างดี มากมายกว่าคนที่มีญาติเสียอีก ขึ้นมาถึงสมัยที่ไร้ศีลธรรมไม่มีใครช่วย ก็ตกเป็นภาระของเจ้าหน้าที่ ที่จำเป็นจะต้องทำไปตามหน้าที่ ดูอีกทีหนึ่งในการเก็บผลไม้ในป่า ถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนก็เก็บ อย่าง ระมัดระวังเอาไม้สอยเอาแต่ลูกไม้ พอมาถึงสมัยไร้ศีลธรรม นี่มันโค่นต้นกันเลยโค่นล้มลงทั้งต้น แล้วก็เก็บเอาไปเท่าที่จะได้ก็มีเสียหายอยู่มากมายอย่างนี้ มันก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไร ทีนี้มองมาดูในวัด ก่อนนี้เวลาค่ำคืนแสดงธรรม ก็มีคนมาฟังเทศน์กันมาก ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครมา บอกว่าเป็นห่วงบ้าน <laughs> จะถูกขโมย โดยเฉพาะผู้ชายแล้วก็ไม่ต้องมา ไปห่วงบ้านห่วงขโมยจะ ขโมยของที่บ้านหรือปล้นจี้บ้าน อ้าวทีนี้มาดูกันทีว่าบุญคุณของพ่อแม่ ก่อนนี้ก็พูดกันว่าพ่อแม่มีพระคุณ มีพระเดชพระคุณเหนือลูก ครั้นมาถึงสมัยที่เสื่อมศีลธรรมนี่กลายเป็นพูดกันว่าลูกมีพระคุณ เหนือพ่อแม่ หรือลูกนั่นเองชอบจะพูดอย่างนั้น เขาอ้างว่าเขาได้ทำให้พ่อแม่มีเงินใช้มีหน้ามีตามีอะไรต่างๆเลยจัดให้ลูกมีพระคุณ เหนือพ่อแม่ ที่นี่มาดูเรื่อง สุขภาพ สุขภาพทางจิตโดยเฉพาะ ก่อนนี้มีสุขภาพทางจิตดี ไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรควิกลจริต หรือมีน้อยมาก ขึ้นมาบัดนี้มันมีมาก หมายความว่าสุขภาพทางจิตมันเลวมากเต็มไปด้วยโรคประสาท โรคจิตทวีขึ้นอย่างล้ำหน้า ถ้าจะเทียบสัดส่วนตามการทวีขึ้นของพลเมือง ไอ้โรคประสาทโรคจิตมันก็ทวีขึ้นล้ำหน้าสัดส่วนเหล่านั้น เพราะว่าความไม่มีศีลธรรมนั้น นำมาถึงโรคประสาทและโรคจิต ทีนี้ก็ดู ไอ้หลัก ทั่วไป เกี่ยวกับการ จะ เข้าวัดเข้าวาศึกษาธรรมะ ถ้าเป็นสมัยก่อน เขาจะไม่พูดว่ารอให้ท้องอิ่มเสียก่อนจึงจะเข้าวัด เพราะเขารู้ดีว่าการที่ท้องไม่อิ่มนั่นก็เพราะไม่มีธรรมะ ดังนั้นจึงเข้าวัดเพื่อศึกษาธรรมะ เพื่อหาวิธีให้ท้องอิ่มด้วยการมีธรรมะ ขั้นมาถึงบัดนี้ก็สะบัดหน้า พูดกันอีกทางหนึ่งว่า ให้ท้องอิ่มเสียก่อนท้องอิ่มเสียก่อนมีกินมีใช้สะดวกสบายเสียก่อนจึงค่อยสนใจธรรมะ จึงจะค่อยสนใจกับวัดวาอารามเนี่ยคอยคิดดู มันตรงกันข้ามอย่างนี้ อาการข้อสุดท้ายก็คือ การ กลัวบาป กล้าบุญ การเกลียดบาป การรักบุญ สมัยก่อนนั้นมีมากมีมากคนที่กลัวบาปและกล้าบุญมีมาก ท่านมาถึงสมัยศีลธรรมเสื่อมมันไม่มีใครกลัวบาปมันไม่ไม่มีใครกล้าบุญ เพราะมันหวังแต่จะได้เป็นวัตถุสิ่งของ ที่เขาหวังว่าจะได้ คำว่าบาปคำว่าบุญ ไม่มีความหมาย คนสมัยก่อนพอได้ยินคำว่าบาปมันสะดุ้ง คนสมัยนี้พอได้ยินว่าบาปมันก็แลบลิ้นหลอก ก็แสดงว่า ไม่แยแส ไม่หวั่นเกรงอะไรกับสิ่งที่เรียกว่าบาป นี่เทียบดูเป็น ตัวอย่างเป็นคู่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 อย่างนี้เห็นได้ว่ามันกลับกันอย่างตรงกันข้าม คือเป็นไปในทางร้ายที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าศีลธรรมมันหายไป ดูให้กว้างไกลออกไปอีกคือดูกันทั้งโลก ที่นี่ดูกันทั้งโลกดีกว่า โลกนี้เจริญอย่างเตลิดเปิดเปิง ไปแต่ในด้านของวัตถุ ค้นคว้าแต่ในเรื่องทางวัตถุ จนลืมเรื่องทางจิตใจหรือทางศาสนา โลกมีความเจริญจนเฟ้อในด้านวัตถุ มีรสนิยมทางวัตถุท่วมโลก หลงไหลถึงกับบูชา ความอร่อยอร่อย ทางเนื้อทางหนัง ซึ่งสรุปรวมแล้วก็เรียกว่ากามคุณนั่น มีวัตถุ ส่งเสริม ให้เกิดให้มีให้ก้าวหน้า เพราะคนบูชา แล้วคนก็ยิ่งพากันบูชา เพราะไม่รู้เรื่องความสุขสงบในทางจิตทางธรรมทางศาสนา และทั้งโลกนี้ ก็ระดมผลิตกันออกมาแต่วัตถุอันมอมเมา ผู้ผลิตขายได้เงินมากได้กำไรมากได้เร็ว ก็เลยระดมผลิตกันแต่วัตถุชนิดนี้ ผู้ซื้อหามาใช้มาบริโภค ก็บริโภคกันอย่างมอมเมาบริโภคกันอย่างมอมเมา ขอให้คิดดูให้ดี ผู้ผลิตก็ผลิตอย่างมอมเมา ผลิตเพื่อความมอมเมาผู้ซื้อมาใช้ก็ใช้เพื่อความมอมเมา ก็เลยเมากันไปทั้งสองพวก ทำให้โลกเจริญอย่างเตลิดเปิดเปิงในทางของวัตถุ ทีนี้ดูให้ดี ว่าถ้าเจริญทางวัตถุแล้วมันส่งเสริมกิเลส เจริญก้าวหน้าทางวัตถุ ประดิษฐ์ของที่อร็ดอร่อย ประเภทส่งเสริมกามารมณ์นั่น ผลิตขึ้นมา มันก็ส่งเสริมกิเลสประเภทราคะ มัวเมาในของอร่อยอร่อยสวยงามไพเราะเป็นต้น ทีนี้อีกทางหนึ่งประดิษฐ์วัตถุขึ้นมาได้อย่างวิจิตรพิสดาร ส่งเสริมกิเลสทางโทสะ คือการใช้สิ่งประดิษฐ์อันวิเศษนี้สำหรับประหัตประหารกัน ทั้งในส่วนบุคคลและส่วนหมู่คณะหรือระหว่างประเทศชาติ มีการทำลายล้างกันมากขึ้นเป็นการส่งเสริมโทสะ อีกทางหนึ่งก็ส่งเสริมโมหะ ลุ่มหลงในสิ่งเหล่านี้อย่างไม่ลืมหูลืมตา เรียกว่าความเจริญทางวัตถุนั้นส่งเสริมราคะส่งเสริมโทสะส่งเสริมโมหะ ครบถ้วนทั้งสามประการ ถ้าคิดดูเถิดว่า สัตว์ในโลกนี้จะเป็นอย่างไร จะต้องได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะสิ่งเหล่านี้มากน้อยเพียงไร เดี๋ยวนี้เขาถือวัตถุเป็นหลัก รู้จักแต่วัตถุ สายตาเพ่งจ้องกันแต่เรื่องทางวัตถุ ในการจะคิดเรื่องอะไรก็คิดไปตามทางของวัตถุเอาวัตถุเป็นหลัก เป็นแบบฉบับสำหรับคิด จะตัดสินใจอะไร ก็เอาตามแนวทางวัตถุเป็นหลัก จะยึดถือ ด้วยจิตใจทั้งหมดทั้งสิ้น ก็ยึดถือในแง่ของวัตถุซึ่งเห็นได้ง่ายเห็นได้ด้วยตาไม่ลึกซึ้งอะไร เอาเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ในการคิดการตัดสินใจการยึดมั่นถือมั่น จนกระทั่งว่า บูชาวัตถุ เหนือสิ่งใดทั้งสิ้น ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ธรรมะหายไป ทั้งในแง่ของศีลธรรมทั้งในแง่ของปรมัตถธรรม เกิดสิ่งมาแทนก็คืออธรรมอธรรมหรือวิกฤตการณ์ทั้งหลายที่เป็นผล ของอธรรมนั่นๆเนี่ยมันมีผลอย่างนี้ เพราะเหตุฉะนั้นแหละ ศีลธรรมต้องกลับมาปรมัตถธรรมต้องกลับมา ในฐานะเป็นเหตุแห่งความสงบสุข และสันติธรรมก็จะกลับมา ในฐานะเป็นผล ของการประพฤติศีลธรรม ขอให้พิจารณาดู โดยนัยยะดังที่กล่าว มานี้ ก็จะเห็นได้ว่า เรื่องที่สำคัญที่สุด มันก็คือเรื่องการกลับมาแห่ง ศีลธรรม หรือปรมัตถธรรม หรือผลของสิ่งทั้งสองนั้นคือสันติธรรมก็ตาม มันเคยมีอยู่และมันหายไป ดังนั้นจึงต้องใช้คำว่ากลับมากลับมากลับมา ที่นี้จะพิจารณากันถึงการกลับมา ให้ชัดเจน ต่อไปอีกสักหน่อยกลับมาอย่างไร เอาข้อแรก ปรมัตถธรรมกลับมา ปรมัตถธรรมคือหลักความจริง กลับมาในฐานะเป็นอุดมคติ ช่วยส่งเสริมให้มีการประพฤติศีลธรรมมีเหตุผลในการที่จะปฏิบัติศีลธรรม ถ้าปรมัตถธรรมกลับมาอุดมคติ ทางปรมัตถ์ ก็จะตามมาคืออุดมคติในข้อที่ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คำเหล่านี้ติดปากคนแก่ๆสมัยโบราณ เขาก็จะ กล่าวประโยคประโยคนี้ครั้งหนึ่งเสมอเมื่อมีการไหว้พระสวดมนต์เวลาค่ำคืน ฝังอยู่ในจิตใจว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเรา เดี๋ยวนี้ ถ้าใครจะมาพูดขึ้นอย่างนี้ <laughs> ก็จะถูกโห่หรือถูกหัวเราะเยาะ คนสมัยโบราณติดปากที่จะพูดว่า เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเรา แม้แต่สัตว์เดรัจฉาน บางทีเลยลงไปถึงแม้แต่ต้นไม้ มันก็มีชีวิตจิตใจมันก็ไม่อยากตาย ก็ควรจะช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้ ถ้าคนโบราณพลั้งปาก เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะศึกษาสิ่งเหล่านี้อยู่จนเจนจัด ในความรู้สึกในการพูดจา คนสมัยนี้พลั้งปากเป็นอะไรก็ดูเองเถิด บางทีก็พลั้งปากไปในทางหยาบคายไม่น่าฟัง เพราะจิตใจมันเป็นอย่างนั้นมันจึงพลั้งปากออกมาอย่างนั้น ถ้าคนโบราณพลั้งปากหรือเมื่อสะดุ้งหวาดกลัว สะดุดอะไรก็จะพลั้งปากว่าอนิจจังบ้างทุกขังบ้างอนัตตาบ้าง อย่างน้อยก็ว่าพระเจ้า พระพระเจ้าช่วยพระธรรมช่วยอย่างนี้เป็นต้น ไม่พลั้งเป็นคำหยาบคายเหมือนคน ที่ไร้ศีลธรรม เขายึดหลักอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เห็นความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ก็เลยไม่ต้องถือไสยศาสตร์เพราะมันอยู่แต่กับความจริงของธรรมชาติ มองเห็นกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตา ควบคุมสัตว์โลกทั้งหลายอยู่ควบคุมตัวเองอยู่ เห็นอิทัปปัจจยตาแล้วก็ร้องออกมาว่าโอ้มันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเอง อย่าไปยินดียินร้ายอย่าไปเสียใจอย่าไปดีใจ อยู่ ปกติดีกว่า มองเห็นว่าทั้งดีทั้งชั่วและทั้งดี สองอย่างนี้ยังไม่ใช่ความสงบ ถ้าว่าจะมีความสงบ ก็ต้องปราศจากความรบกวนของเรื่องชั่วเรื่องดี คือมีความว่าง แห่งจิตใจไม่หมายมั่นอะไร ไม่ยึดถืออะไรอย่างที่เรียกว่าฝังตัวเข้าไป นี่จิตใจว่างไม่ยึดถือเป็นชั่วเป็นดีอย่างนี้เป็นเวลาที่มีความสงบสุข เป็นเหตุให้ไม่ต้องเป็นโรคประสาทหรือเป็นโรคจิต มีธรรมะเพียงพอแล้วก็ไม่บ้าดี ไม่บ้าบุญไม่บ้าสวรรค์ไม่บ้าอะไรหมด ถ้าจะทำอะไรก็ทำไปแต่ในทางที่ถูกที่ควรไม่ต้องถึงกับบ้า ถ้าเรียกว่ามันบ้าแล้วก็ใช้ไม่ได้บ้าดีก็ใช้ไม่ได้บ้าบุญก็ใช้ไม่ได้บ้าสวรรค์ก็ใช้ไม่ได้ บ้านิพพานยังใช้ไม่ได้เพราะว่าพระนิพพานไม่เป็นที่ตั้งแห่งความบ้า นี่ถ้าปรมัตถธรรมกลับมา มนุษย์เราก็จะมีความรู้สึกในข้อนี้อย่างสมบูรณ์ เป็นหลักพื้นฐานแห่งจิตใจมาเป็นรากฐานให้เกิด ศีลธรรมได้โดยง่ายส่งเสริมการปฏิบัติทางศีลธรรมให้เป็นไปอย่าง ราบรื่นเรียบร้อย เอานี่ข้อหนึ่งเรียกว่าปรมัตถธรรมกลับมาเป็นอย่างนี้ นี่ข้อที่สองก็ว่าถ้าศีลธรรมกลับมา เราเรียกร้องให้ศีลธรรมกลับมา กลับมาช่วยโลกให้ทันเวลาโลกกำลังจะวินาศ ก็ยังไม่ค่อยจะกลับมา ไอ้ที่กลับมาเห็นได้ชัดคือไสยศาสตร์กลับมาศาลพระภูมิกลับมา เมื่อสมัยอาตมาเป็นเด็กเล็กๆศาลศาลพระภูมินี่เป็นของหาดูยาก เด็กๆไม่ค่อยรู้จักว่าอะไร เดี๋ยวนี้ศาลพระภูมิกลับมาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มไปในที่ทุกหนทุกแห่งบ้านราษฎร สำนักงานแม่สำนักงานข้าราชการ มันก็ยังเต็มไปด้วยศาลพระภูมิมันกลับมา โดยที่ศีลธรรมไม่ต้องกลับมาศาลพระภูมิกลับมา แล้วก็ไสยศาสตร์กลับมาคือความคิดนึก รู้สึกในการที่จะพึ่งผู้อื่นไม่คิดช่วยตัวเอง ต้องการแต่ให้สิ่งอื่นช่วย แม้จะแขวนพระพุทธพระเครื่องที่คอก็แขวนเพื่อให้ช่วย ไม่ใช่แขวนเพราะเป็นที่ระลึกแก่พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบและสอนให้คนอื่น ประพฤติชอบตามดับทุกข์ได้ด้วยนี่ แม้กราบพระก็กราบเพื่อให้พระช่วย เป็นไสยศาสตร์กราบพระเพื่อให้พระช่วยนั่นเป็นไสยศาสตร์ ถ้ากราบพระเพื่อให้ ระลึกถึงพระคุณของพระ ยึดถือไว้เป็นหลักสำหรับปฏิบัติต่อไปอย่างนี้ไม่เป็นไสยศาสตร์แต่เป็นพุทธศาสตร์ ขอให้สังเกตดูดีๆว่าไอ้เรื่องกราบพระก็ดีเอาพระมาแขวนคอก็ดีเป็นได้ทั้งพุทธศาสตร์เป็นได้ทั้งไสยศาสตร์ทั้งนี้มันแล้วแต่จิตใจของผู้กระทำ นี่ศีลธรรมไม่กลับมา มีกลับมาแต่ไสยศาสตร์ ศาลพระภูมิเป็นต้น เราจะต้องมีศีลธรรมกลับมาคือสิ่งที่สร้างความปกติเพราะมีความถูกต้อง ศีลธรรมกลับมาแล้วเราก็จะได้ผลเป็นว่าในสังคมของมนุษย์นี้ มันจะมีบุตรที่ดี จะมีศิษย์ที่ดี มีเพื่อนที่ดีมีพลเมืองที่ดีมีสาวกที่ดีมีมนุษย์ที่เต็ม บุตรดีบุตรดีมีความเคารพสักการะบูชากตัญญูกตัญญูกตเวทีบิดามารดา ศิษย์ดีเชื่อฟังครูจนครูพาไปได้สอนไปได้นำไปได้ตามที่ควรจะนำไป เพื่อนดีก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ป้องกันไม่ตกไปในทางชั่วพลเมืองที่ดีก็ช่วยให้ชาติเจริญได้ สาวกที่ดีก็สามารถปฏิบัติธรรมะดับทุกข์ได้ ทำให้พระศาสนาอยู่ที่เนื้อที่ตัวของคนทุกคน ทีนี้เป็นมนุษย์ที่เต็มคำนี้ฟังดูดีๆว่าเป็นมนุษย์ที่เต็มไม่ขาดไม่เกินแต่เต็มเต็มชนิดที่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ทางเศรษฐกิจก็ไม่มีปัญหาทาง สุขภาพก็ไม่มีปัญหา ทางจิตทางกายทางอะไรก็ไม่มีปัญหา มีแต่ความอิ่มความพอใจในความถูกต้องของความเป็นมนุษย์นี่เรียกว่าเป็นมนุษย์ที่เต็ม ถ้าในโลกนี้ในบ้านเมืองนี้ มีแต่บุตรที่ดีศิษย์ที่ดีเพื่อนที่ดีพลเมืองที่ดีสาวกที่ดีมนุษย์ที่เต็มแล้ว มันก็มีแต่สันติสุข นอนไม่ต้องปิดประตูเรือนก็ได้ เพราะมันเป็นเพื่อนกันไปเสียหมด เต็มไปด้วยผู้ที่เป็นมิตรไม่มีผู้ที่เป็นศัตรูเลี้ยวไปในทางไหนก็พบแต่ผู้ที่จะให้ความช่วยเหลือ นี่บ้านเมืองเจริญจนถึงกับว่าเลี้ยวไปทางไหนก็พบแต่หน้าผู้ที่จะสมัครให้ความช่วยเหลือ ไม่พบผู้ที่คอยปล้นจี้หรือจะเอาเปรียบโดยประการต่างๆนี่ถ้าศีลธรรมกลับมา มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ข้อสุดท้ายก็ว่าสันติธรรมกลับมา ในฐานะเป็นผลของศีลธรรม ซึ่งมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน สันติสุขของบุคคลก็กลับมาสันติภาพของสังคมก็กลับมา บุคคลมีสุขภาพดีทั้งทางกายทั้งทางจิตดีขึ้นดีขึ้นมีสุขที่แท้จริง คือทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็พอใจเป็นสุขสุขแท้ไม่ต้องเสียเงินทำให้เงินเหลือเยอะแยะ เป็นสุขเมื่อรู้สึกว่าตัวมีความถูกต้องในการทำหน้าที่ก็เป็นสุขเป็นสุขอิ่มอกอิ่มใจ เลยลืมอบายมุข ทำงานสนุกจนลืมอบายมุข เป็นสุขเมื่อทำการงานจนลืมอบายมุข และในที่สุดก็จะเกลียดชังอบายมุขเพราะได้รับความสุขอันสะอาดอยู่ ไม่ต้องการอบายมุขซึ่งให้ความสุขชนิดสกปรก ชนิดที่เศร้าหมองชนิดที่ทำให้จมลงไปใน อบาย สังคมสงบสุข มันก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ ปรารถนา ที่ดีที่สุดของมนุษย์แล้ว ประเทศชาติ ก็เจริญรุ่งเรืองไอ้โลกทั้งโลกก็มีความสงบสุข ในที่สุดขอให้สรุปความดูเถอะว่า ถ้าปรมัตถธรรมกลับมาเป็นรากฐานของศีลธรรมช่วยให้ศีลธรรมประพฤติกันได้โดยสะดวกนะ มันจะมีผลอย่างไร ศีลธรรมที่มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ก็จะมั่นคงแน่นแฟ้น แก้ปัญหาต่างๆลุล่วงไปได้โดยหมดสิ้น และผลเกิดขึ้นมาคือเป็นสันติสุขเป็นสันติธรรม นี่แหละ ผลสุดท้ายของ ศีลธรรม สรุปความว่า ปรมัตถธรรมเป็นความรู้ เป็นทิฏฐิความคิดความเห็นต้องมีมา สำหรับช่วยประคับประคองให้ศีลธรรมเกิดขึ้นและดำรง อยู่และก้าวหน้าเป็นไป ศีลธรรมที่ไม่มี ปรมัตถธรรมเป็นเครื่องประคับประคองนั่นเป็นไปได้โดยยาก มักจะเป็นไปในทางศีลัพพตปรามาสหรือศีลัพพตุปาทาน คือยึดมั่นถือมั่น เป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์งมงายไปเสีย เพราะไม่มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ถ้าพูดว่าศีลธรรมศีลธรรมแล้วก็ต้องมีปัญญา มีสัมมาทิฏฐิ คุ้มครองอยู่ ทั้งข้างบนและเป็นรากฐานอยู่ทั้งข้างล่าง ศีลธรรมนั่นก็ ถูกต้องผ่องใส เป็นไปในลักษณะที่จะแก้ปัญหาของมนุษย์ได้จริง และสันติสุขหรือสันติธรรมก็ไม่ไปไหนเสีย ย่อมมีมา สรุปความว่ามันเคยมี แล้วมันหายไป จะไม่ให้เรียก ว่ากลับมากลับมานี่จะให้เรียกว่าอย่างไร นี่เป็นเหตุผลที่ต้องใช้คำว่ากลับมากลับมา เพราะสิ่งนี้มันเคยหายไป แค่มันเคยมีอยู่แล้วมันหายไปมันจึงต้องมีการกลับมา คือทะเลถลายออกนอกลู่นอกทาง จนกระทำผิดทำชั่วแล้วจะต้องกลับตัวเสียใหม่ กลับไปสู่ความถูกต้องเสียใหม่ เคยมี แล้วหายไป จึงต้องกลับมา มันก็ไม่เหลือวิสัยเพราะมันเคยมี อย่าเห็นว่าจะเป็นสิ่งเหลือวิสัยเพราะมันเคยมีมันเคยมีมาอย่างหนาแน่นในสมัย ของบรรพบุรุษ ของเรานี่แหละ เจริญด้วยศีลธรรม มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน จะไม่เหลือวิสัยถ้าหากว่าเราสนใจ ในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนี่ กันให้มากเหมือนกับที่สนใจในวัตถุบูชาวัตถุ ชอบวัตถุหลงไหลในวัตถุ เปลี่ยนความพอใจและหลงไหลนั้นมาหลงไหลเสียในสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ซึ่งจะเป็นศีลธรรมก็ได้เป็นปรมัตถธรรมก็ได้ และธรรมะนั่นก็จะทำหน้าที่ของธรรมะ คือช่วยผู้ที่มีธรรมะนั้น ให้รอดชีวิตด้วยให้รอดจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงด้วย รอดทั้งสองรอดนะรอดตายก็รอดรอดจากความทุกข์ก็รอด เมื่อรอดทั้งสองรอดแล้วมันก็เรียกว่าหมดแล้วสำหรับมนุษย์เรามันควรจะต้องการเพียงเท่านั้น ไม่ควรจะต้องการให้เฟ้อให้เกินจนเป็นเรื่องงมงายไปเสียอีก หวังว่าท่านทั้งหลายจะพอใจ ในการที่ทำให้ศีลธรรมกลับมา นั่นแล้วเป็นอยู่ด้วยศีลธรรม มีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน มีความสุขสวัสดีอยู่ตลอดทุกทิพาราตรีกาลเทอญ